เข้ามาแล้วนะคะ ขนาดว่าเขาออกไปแล้วได้นี่ ทุกคนจ๋า เบิ่งดูจ้ะ บ่ฮู้ว่าเขาสิ พุ่น พุ่นสองดอก พี่แบมสิตัดขาไปนำเด้อจ้ะ เอาตะกร้าหน่อยมาใส่นำได้นี่ ตะกร้าหน่อยเพื่อบัดหามันหนัก เพื่อได้หลาย อุ้ย ขาเขาไปบ้านเก่าแล้วจ้ะทุกคนจ๋า แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ ว่ามันสิมีบ่ ตอนนี้ก็สิสวยเลือกได้อยู่เด้ โอ้ย พี่แบมลืมใส่ถุงมือ จริงๆ แล้วถ้ามันหลายเนี่ย ดอกซ้ำนี่พี่แบมก็บ่อยากได้เด้จ้ะ เพราะว่ามันต้มแล้วมันบ่แซ่บ ผึ้งมันใหญ่แล้ว เดี๋ยวขออนุญาตใส่ถุงมือก่อนเด้อจ้ะ กำลังแซ่บ มีถากนำ บ่เป็นหยังเนาะ ได้แล้วสามดอก เดี๋ยวขออนุญาตใส่ถุงมือ โอ้ย สี่ดอกจ้ะ พี้ดอกหนึ่ง ขออนุญาตใส่ถุงมือ แล้วก็สิตัดขาเห็ดไปนำจ้ะ บ่เอาดอกจ้ะดอกนี่ บ่เอาเนาะ ให้เขาไว้เป็นเชื้อ เพราะว่ามันหนอนแล้วก็ทาก สวยเลือกได้อีกแล้ว เฮามาเก็บรุ่นเขา เฮาสิหมานบ่เยอะจ้ะ ทุกคนจ๋า เจอแล้วจ้ะพี่น้อง พี่น้อง ฝั่งนี่เขาบ่ค่อยมากันจ้ะ เขาไปฝั่งตรงข้ามกัน โอ้ย ขาก็ไปบ้านเก่าหมดแล้ว บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเนาะ มีตะกร้าหน่อยมาสำรอง ตะกร้าใหญ่ตั้งไว้ พี่ เห็นบ่จ้ะทุกคนจ้ะ ฮอยเขาเอาไปเด้เนี่ย เห็นบ่จ้ะ พี่ เฮาต้องเบิ่งดีๆ เด้จ้ะ ตาก็ต้องดีๆ เนาะ เนี่ย ซ้ำนี่กำลังแกงแซ่บเนี่ย เห็นบ่จ้ะ ใหญ่หลายก็แกงบ่แซ่บ แต่ถ้ามันบ่มีตัวเลือกให้ก็เอาเนาะจ้ะเนาะ พุ้น นี่เนี่ย บ่สวย บ่เอาจ้ะ บ่เอา บ่เอา อันใดมันฝ่อ มันอมน้ำดูดน้ำแฮงหลาย พี่แบมก็บ่เอาจ้ะ มันกำลังแซ่บจ้ะทุกคนจ๋า เนี่ย ดอกหนึ่ง ตัดขาไปนำเนาะ พี่ พี่ แม่นอีหลี ฝั่งนี่เขาบ่ค่อยมากัน แต่ว่าฝรั่งเขาก็สิจ่งไว้เฮาอยู่เด้จ้ะ เขาบ่เอาไปหมดเลยคือคนไทย ก็น่ารักอยู่ฝรั่งเก็บเห็ดน่ะ โอ้ย ดอกนี่แหม โอ้ย เป็นเชื้อราล่ะจ้ะ บ่เอา บ่เอา พี่แบมสวยเลือกได้นะคะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ ได้ ดอกนี้ใหญ่มาก เดี๋ยวดูซิ ขาดีไหม โอ้ย ขาดีมากๆ เลยจ้ะ ทุกคนจ๋า ขอตัดขาก่อนนะคะ ทุกคนจ๋า ตัดขาแล้วก็สวยๆ เด้อจ้ะ เบิ่งดู ตัดขาอย่าได้แคร์ เพราะว่าสวยเลือกได้ ไป เราก็ไปต่อกันนะคะ เจอแล้วจ้า นางก็เป็นดอก เป็นเชื้อราไหม น้องนาง มาให้จกสิ อุ้ย นี่ก็ดอกหนึ่ง ดอกนี้กำลังอร่อยจ้ะ อีหมูอ้วนเนี่ย เจอดอกอีหมูอ้วนนี่ก็เอาจ้ะ ขอตัดขาแป๊บหนึ่ง เผอิญว่าเรามาเอาหลังเขาเนาะจ้ะเนาะ เฮากะสิได้บ่หลายดอก พี่ พี่ทุกคนจ๋า พี่ พุ่น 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 พี่ เบิ่งดูจ้ะ เขาแก่หมดแล้ว เบิ่ง ขอเก็บนะคะ เก็บสิคะ รออะไร อันนี้สวยไหม ขาแข็งไหม ขาแข็งแรงอยู่จ้ะ สวยสวย ดอกสวย แต่ว่าดอกใหญ่คงไม่เอาเนาะ ดอกเล็กล่ะ ขาสวยไหม สวยจ้ะ กบหลุมไว้ ย่างไปหาตะกร้าเนาะจ้ะเนาะ พุ่น ตะกร้า โอ้ย พี่แบมกะว่างกับตะกร้าแองแม่ง ฟ้าวนำเด้อจ้ะ บ่ได้ฟ้าวดอก เพราะมันบ่ค่อยมีคือมื้อนั้น พี่ ตัดขาแล้ว ทุกคน ทุกคนจ๋าเบิ่งดู โอ้ย มาให้จกซะดีๆ พี่แบมก็สิเอาแบบ ดีอีหลีจ้ะ คุณภาพดีอีหลี ขอตัดขาก่อนจ้า เบิ่งดูทุกคนจ๋า ขนาดเฮามารุ่นหมู่เด้เนี่ย เบิ่งฮอยเขาตัดขาไว้เต็มเลย เสียดายบ่จ้ะ นี่ เขาก็ยังมีให้เราเก็บนะจ๊ะ พี่ พุ่น เก็บจ้ะ เก็บ เบิ่งฮอยเขาตัดขาจ้ะทุกคนจ๋า นี่ก็ดอกหนึ่ง นี่ก็ดอกหนึ่ง พี่ก็ดอกหนึ่ง พี่แบมสิเอาแต่เห็ดผึ้งหวานจ้ะ พี่แบมบ่ฮู้จักเห็ดอื่น พี่แบมก็บ่เอาเนาะ โอ้ย เห็ดกระเด็น พี่แบมมือหนักจ้ะ ดอกหนึ่ง สอง สามดอกหม่องเดียว ไม่เขาตัดขาให้จากกะมีบ่อึดเนาะจ้ะ พี่ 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 พี่เด้อจ้ะ ป๊าด เห็นงามแท้จ้ะ เบิ่งดูจ้ะ อุ้ย สวยไหมคะ ขอเซลฟี่หน่อยสิ สิพาเข้าป่าได้มื้อนี้ ว่ามันสิมีเห็ดบ่ พี่แบมตาดีบ่จ้ะทุกคนจ๋า บ่ทันตั้งกล้องอะเห็นแล้ว เบิ่งดู เห็นแล้วค่ะ กำลังอ่อนเลย กำลังพอกินเลยจ้ะ ทุกคนจ๋า ส่ำนี่แหละกำลังพอกิน อันนี้อีกอันนึง แต่ว่าอันใหญ่นี่มันคือสิเป็นราแล้วบ่เอาเนาะจ้ะเนาะ พี่แบมก็บ่ได้ตัดขาให้เบิ่งคือเก่าเด้อจ้ะ ไปต่อ พี่แบมก็ว่าสิเซาพามาละเด้ เพราะว่า แต่ว่ามื้อนี้มันมีแดด อุ้ย เจออีกแล้วจ้ะ พี่ พี่ โอ้ย น้ำ ชุ่มน้ำมากๆ เลยมื้อนี้ เห็ดเนาะ กลบหลุมเข้าไว้ อันนี้ดอกหนึ่ง กำลังอ่อนๆ เด้อจ้ะ ส่ำนี่แหละแซ่บเนี่ย ส่ำนี่กำลังแกงแซ่บเนาะ อยากมีเวลามานั่งตัดขานำ เก็บไปนำ ตัดขาไปนำ แต่ก็บ่มีเวลาคือเก่า มาผู้เดียวคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ ทางพี้สิมีบ่ ส่วนมากเขาจะอยู่เลาะๆ ทางเนาะ ที่มีแสงแดดถืกเขานะ เขาก็จะอยู่หม่องหั้นล่ะ ถ้าบ่มามื้อนี้ก็สิเสียใจเด้เนี่ย เขากำลังอ่อนเนี่ย ถ้ามามื้ออื่นเนี่ย โอ้ย หนอนกินเลยจ้ะ ถ้ามามื้ออื่น พี่แบมสิบ่เอาขาเขาเด้ ที่สวยเลือกได้ เห็นบ่จ้ะทุกคนจ๋า ตอนแรกพี่แบมก็ตัดขาอย่างดีเด้ เบิ่งเวลาแล้ว ทำเวลาบ่ได้เด้เนี่ย คันมานั่งตัดขาเนี่ยจ้ะ ทุกๆ คนจ๋า พุ้น เห็นบ่จ้ะ พุ้น เดี๋ยว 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 เอาเวิ้งนี่ก่อนจ้ะ โอ้ย คือน้อยแท้ น้อยบ่เอาเด้อจ้ะ น้อย น้อยพี่แบมก็ไม่กินนะคะ ไป เจอแล้ว พุ้น เขาตั้งตะง่าอยู่พุ้น เจอแล้วจ้า มาให้พี่แบมจกแน่ โอ้ย กำลังงามเด้อจ้ะ บ่เอาเด้อจ้ะ ขาบ่เอา สิเอาเขาไว้เนาะ เป็นเชื้อราเห็นบ่ เชื้อราตัดออกจ้ะ ไม่เอาจ้ะ พี่แบมสวยเลือกได้ เพราะมันเยอะแยะ พุ้น พี่ กำลังองๆ ถ้าบ่มามื้อนี้ก็เสียดายเด้นี่ ดีนะที่มามื้อนี้ เพราะว่าเขากำลังอ่อนนะจ้ะ ขอพี่แบมโจกแน่ พี่แบมสิตัดขาไปเลยจ้ะมื้อนี้ เพราะว่ามีเวลาอยู่ ใส่ตะกร้า ตัดขาด้วยนะวันเนี้ย